ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ส่งท้ายปีเก่าด้วยการทำงานของท่านอาจารย์เพื่อลูกศิษย์ ความปรารถนาดีจากหัวใจของความเป็นครูที่อยากเห็นลูกศิษย์ทุกคนเจริญรุ่งเรือง
เนี่ยดู บ้านเสือเนี่ยดูดิ ความหมายของซันปัน
ครับ
นะความหมายของซันปันที่มันมีหนึ่งสี่เจ็ดสามชุดมีสามหกเก้าสามชุดมีสองห้าแปดเนี่ย หกชุด
ครับ
เนี่ยคือลักษณะ ที่อาจารย์สร้างให้ประจำตระกูล
อืม
เพราะว่ามันจะหมายความในส่วนลึกๆแล้วเนี่ย
ที่
มันคือความหมายว่าใน ยุคทั้งเก้า ยุคทั้งเก้าไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตาม ชีวิตดีหมดทุกยุค เนี่ยความหมาย ในส่วนซันปันตัวเนี้ย ยุคหนึ่งเพราะว่า โดยรากฐานดั้งเดิมเนี่ยคำว่าหนึ่งสี่เจ็ดสองห้าแปดสามหกเก้ามันหมายความว่าเป็น ฮวงจุ้ยสาม
อืม
สามกลุ่ม
สามยุค
สามยุคซึ่งคนที่จะเจริญรุ่งเรือง หนึ่งสี่เจ็ดคือยุคกลุ่มหนึ่ง
ครับ
คนที่จะรุ่งเรืองสามหกเก้าคือยุคหนึ่งแล้วก็สองห้าแปดนี่คืออีก ชุดหนึ่ง แต่รวมความแล้วถ้าก็ได้ครอบครองหมด มันถึงได้ยิ่งใหญ่เหมือนบ้านเสือไง
ครับ
มันก็คือตลอดไม่มี ไม่มีเสียหายตรงไหนเลย
อืม
โดยภาพรวม เพราะได้มันจะเป็นฮวงจุ้ยที่แข็งแรงที่สุดที่บอก นะที่พยายามให้ได้เนี่ยเพราะว่า ดียังไงก็ตามไม่มีฮกลกซิ่ว
อ่ะมันก็จะขาด
หาหนึ่งหกแปด
อ่าอาจารย์ถึงให้ให้คนเนี่ย
ไปหาหนึ่งหกแปดก่อน
ไปหาหนึ่งหกแปดก่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะมาครอบครองตัวเนี้ย เพราะว่า ตัวเนี้ยมีมีความเจริญรุ่งเรืองแต่ว่ามันโฟกัสไม่ได้
อืม มันมันก็ดีไปเรื่อยๆใช่ไหม
มัน มันก็ดีของมันไปแต่ว่ามันมันไม่สามารถดึง แต่หนึ่งหกแปดนี่มันสมปรารถนา ใช่ไหมมันก็จะ ดึงได้ เนี่ยมันซ้อนกันอยู่ซ้อนกันอยู่หลายๆอย่างในขณะเดียวกันเนี่ยหนึ่งสี่เจ็ดเป็นความสำเร็จ
แล้วมันแล้วมันก็ประหลาดมันก็อยู่ตรงตำแหน่งของมัน
เออถ้าสองห้าแปดนี่จะเป็นความมั่งคั่ง
มันก็อยู่เหนือ
สามหกเก้านี่จะ เออสองห้าแปดนี่จะเป็นความมั่งคั่งยั่งยืนเป็นส่วนกลางสามหกเก้านี่คือแบบร่ำรวยแบบ อายุยืนยาวแข็งแรง เนี่ยจะเป็นในลักษณะเนี้ยแล้วเสร็จแล้ว พอจบ จบงานเนี่ยที่อาจารย์กำลังเริ่มแปดเก้าเพราะว่าวันนั้นวันนั้นก็พูดไปทีแล้ว ยุคหนึ่งกับยุคสอง ต่อกันไม่ได้
มันคนละข้างกัน
หนึ่งกับสองต่อกันไม่ได้เพราะว่า หนึ่งเป็นน้ำสองเป็นดิน มันเป็นการต่อพิฆาตกัน
อืม
สองกับสามต่อพิฆาต
อืม
สามกับสี่เสมอตัว นะสี่กับห้าพิฆาต ห้ากับหกถอยหลัง เชื่อไม่ได้ เอาความเป็น อัปมงคล นอกจากธาตุแล้วเนี่ยยังเป็นอัปมงคล เชื่อมกับความเป็นมงคล ตัวนี้อาจจะไม่เข้าใจ หนึ่งกับสองหนึ่งเป็นขาวสองเป็นดำ สองกับสามนอกจากพิฆาตเป็นดำทั้งคู่
อืม
เห็นปะ แปดกับเก้า แปดเป็นขาวเก้าเป็นตัวเสริม ให้ขาวยิ่งยิ่งขึ้น เนี่ย
ทีนี้เก้าเก้าไปหนึ่งก็จะเหมือนกันใช่ไหมครับจะอัปมงคลเหมือนกันใช่ไหม
นะ อะไรนะ
จากจากจากยุคเก้าผ่านต่อไปยุคหนึ่งก็จะอัปมงคลเหมือนกันใช่ไหมครับ
เก้าไปยุคหนึ่งเนี่ยกลางกลาง
มัน ค่าเดียวกันแต่ว่า
เป็นกลางกลาง
มันอยู่ดาวเสาร์
มันขัดแย้งกันบ้าง
โอเค
แต่เก้าดาวเสาร์
เก้ามันก็ไปเสริมหนึ่งเหมือนกัน
แต่ว่ามันก็ขัดธาตุกันนิดหน่อย
ทางกันนิดหน่อย
ต้องต้องดึงให้เป็น
น้ำไฟ
ต้องดึงให้เป็น
พอจะเก็ตเลยครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แต่เก้ากับหนึ่งเนี่ยที่มันไม่ดีมันไม่มันไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่า มันต้องข้าม เก้าเนี่ยจะเป็นหนุนหนึ่งแต่เก้าเนี่ยเป็นตัวหมด ในยุคที่ในยุคเก้าเนี่ยไปหนึ่งใช่ไหม
ครับ
มันมัน ต้องไปดันอย่างนี้ไอ้ตัวนี้นี่เข้ามานี่มันดันของเก่าเรา แต่ถ้าสมมติเข้ายุคเก้าปั๊บอยู่บ้านเก่าไม่ได้ยุคหนึ่งอ่ะอยู่บ้านเก่าไม่ได้เพราะบ้านเก่าจะไม่ มันเสื่อม มันไม่ได้รับ เนี่ยเป็นรายละเอียด เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยเนี่ยที่กำลังทำพีระมิดละลาด เข็มขัดหยกมังกรอ่ะ
ครับมันนำน้ำมังกร
อืมนำจากเก้าเนี่ยมาส่งให้แปด ส่งบ้านภูเขา เพราะฉะนั้นในพื้นที่สิบเตาหัวใจสวรรค์นี่มันจะมีกำลังแปดเก้าเป็นเปิดมิติแปดเก้า อืม แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือต้องไปหา แม่เหล็ก
อืม
ทองคำ
เหล็กไหลนะฮะ
อืม เหล็กไหลที่เป็นแม่เหล็ก เหล็กไหลไม่ได้ทุกตัวที่เป็นแม่เหล็ก
เพื่อจะดึงพลัง
เพื่อจะดึงพลังให้มาเป็นศูนย์กลาง นะแล้วเวลาพอดึงน้ำดึงน้ำจากดึงนะดึงน้ำจากเก้ามาส่งเนี่ยพอผ่านผ่านพีระมิดแล้วก็ไป ที่ตำแหน่ง วัวกับเสือ โดยที่เวลาพอมันเป็นน้ำปั๊บเนี่ยมันจะไปวัว เพราะนั้นจุดบ่อบ่อพักบ่อรับน้ำเนี่ย
อืม
มันจะเป็นวัว เนี่ยมันมันจะต้องทำความเข้าใจแล้วถ้าทำความเข้าใจแล้วก็เราเรียนมาด้วยแล้วมีประสบการณ์ด้วยมันจะ เก็ตทันทีเลยว่าอาจารย์กำลังพูดค่ายกลนี้คืออะไร ถ้าไม่ได้เรียนอะไรเลยเนี่ยมายืนมองว่า ไม่รู้เรื่อง เห็นไหม ผมบอกว่ามัน พิสดารมาก แล้วหายากมากคนที่จะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังตอนไปหาครูไม่มี ยาก เฮ้ยทำไมไม่เก็บไม่ไม่เก็บจักรจันทร์หรือช่วงนิ้วสุยอะ มันทำให้มันมันทำให้มันยังไม่ได้ยังไม่ได้หนึ่งหกแปดเลยอะ
ยังครับ
มันได้แค่สติปัญญา แล้วมันก็ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้เงินแบบรุ่งๆอ่ะเพราะว่า
อ๋อมิน่าไอเดียพี่อะ
ความรู้ความรู้เยอะมากตอนนี้ครับ
เออก็ยังไงมันได้แต่มันได้สติปัญญาไงแต่ว่ามันยังไม่ได้ ยังยังไม่ได้ทรัพย์ คือมันจะมาแหละแต่ว่ามันจะแบบค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมาแต่จะต้องคิดจะต้องทำจะต้องล่วงหน้าให้เกิดความสำเร็จ เนี่ยมันขาดไป เพราะคนสี่ไง นี่ยังดีมันอยู่ใกล้น้ำแล้ว แต่ในชีวิตไม่มีหก ถ้ามีมันจะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งหก อืมหรือถ้าตราบเท่าที่อยู่ที่เนี่ย ทำหกแปดทำให้หยาง ถ้าพูดทำนะแต่ว่ามันจะมันก็จะต้องอยู่ชิดน้ำตลอดย้ายไปที่ไหนไม่ได้ คือเรายืนอยู่ในบ้านเราต้องเห็นน้ำเงื่อนไข ถ้ามีหนึ่งหกแปดแล้วสบายเลย ก็แล้วแต่นะลูกศิษย์ สอนได้สอนได้บอกได้ก็มันก็คือความคืบหน้าของเราไงความก้าวหน้าไม่งั้นจะทำไปทำไมอ่ะฮวงจุ้ย แล้วอาจารย์เนี่ยจนจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตลอดชีวิตมานะตั้งแต่สามขวบเรียนมาอาจารย์ไม่เคยเปลี่ยนแนวเลย ไม่เคยเลยแสดงว่าอาจารย์เจอมานับไม่ถ้วนเลย ใช่ไหมล่ะ แล้ว ติดตามดูดิไอ้คนที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะมันเยอะแค่ไหนล่ะ เวลาไปฝึกวิชาก็คุยกันได้นี่ ใช่ไหมเออ
ถ้าถ้าอย่างนั้นท่านจะแนะนำให้คุณเขาทำช่วงนิ้วสุยก่อน
คือคือจริงๆอยากให้เขาเข้าตู้นะเพราะว่าด้วยความตั้งใจเขานะอยากให้เขาเข้าตู้แต่ว่า
เข้าตู้
เขาจะแค่เขาจะแค่แบบ รุ่งเรืองไปแบบ กว่าคนธรรมดาแต่ว่าเขาจะไม่ไม่สมสมความปรารถนาทุกงาน
ไม่สมปรารถนา
แต่ถ้าเขาเก็ตได้หนึ่งหกแปดถ้าเขาจะสมปรารถนาทุกทุกงาน มันจะเป็นอย่างนั้น อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็มี
ทีนี้ไม่เอาอย่างน้อยเนี่ยที่สุดเนี่ย เขาเนี่ยต้องต้องไปเข้าเนี่ย ตัดประเด็นเลยหกแปดต้องไปเข้าชงเหนียวสุย
มันจะได้หนึ่งมาก่อน
ได้หก
ได้หนึ่งหกมา
เออได้หนึ่งหกหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ทีนี้รวยมาแล้ว
เพราะเพราะมันมีแปดอยู่แล้ว
อ่า แล้วแล้ว ตามตามสเต็ปเลยนะแล้วเข้าตู้ให้ได้ถ้ายังมีให้
ก็ทำช่วงนิ้วสุยก่อน
ทีนี้
เข้าตู้
ไม่มีไม่มีมุมไหนในพื้นที่แล้วที่ที่เราอยู่ไม่ได้เราไม่สำเร็จ เนี่ยมันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดทั้งนั้นแหละ
เชื่อใช่ครับ
ใช่ไหมเวลาที่อาจารย์เออเที่ยวนี้จะเอาอะไรเที่ยวนี้แล้วมันก็เป็นจะเป็นอย่างนั้นถูกไหม
ครับเชื่อ ครับ
อ่ะเนี่ยอาจารย์วางแผนให้ทุกคนเนี่ยวางให้ขึ้นไปจนกระทั่งสุดอ่ะ แต่อยู่ที่ที่วางแผนแล้วจะจะทำไม่ทำจะจำได้หรือไม่ได้นั่นก็อยู่อยู่ที่ตัวเองละ เพราะว่าอาจารย์ทำให้เนี่ยวางแผนให้ได้แต่แต่อยู่ที่คุณจะเดินตามแผนหรือเปล่า ซึ่งอาจารย์ก็บอกแล้วว่าเฮ้ยไอ้คนที่ดีๆขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างเนี่ย อาจารย์ก็แนะนำแล้วแล้วมาถึงเนี่ยพอใจแค่นั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องบุญกรรมแล้วอาจารย์อุ้มไม่ได้แล้ว เพราะว่าแค่อาจารย์มาเปิดเผยเส้นทางอนาคตให้เนี่ยแล้วไปเบี่ยงเส้นทางให้นั่นอาจารย์ก็แบกแล้ว เนี่ยถึงจะต้อง สวดมนต์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยวันๆอาจารย์สวดตั้งแปดชั่วโมง คิดดูดิอยู่ในรถสวดมนต์ตลอดเลย อืม มันเป็นวิธีที่มันเป็นวิธีที่ ต้องสู้อ่ะ เหมือนอาจารย์สู้สู้แบบสู้แบบยอมตายนะไปแล้วไม่รู้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าไปแล้วไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่าจะกินอยู่กินยังไงก็ไม่รู้รู้แต่ขอให้ได้ไปก่อนแหละ เพราะถ้าไม่สำเร็จก็ ก็ตายก็ตาย ก็แค่นั้นเพราะว่าชีวิตนี้กะแล้วว่าจะไม่ทำอย่างอื่นเลยถ้าไม่ทำให้ไม่ไม่สามารถแก้ไขภาวะครอบครัวที่ที่ถูกโกงจนหมดเนื้อหมดตัวหมดตระกูลเนี่ยกลับมาได้เนี่ยก็ ไม่สมควรอยู่ ถึงได้ไป แล้วก็เนี่ยก็ได้วิชากลับมาเนี่ย ไปอยู่เป็นไปอยู่เป็นสิบเป็นสิบปีเลย อืม เขาไม่ได้ เขายังไม่ได้ทำมูเลย
ยังไม่มี
เออนั่นไง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย จะดีกว่าดีถ้าทำมาแล้วนะ จะดีกว่าตอนนี้อีกเป็น สี่ห้าสิบเท่าเลย เนี่ยเวลาเวลาเนี่ยมัน มันเสียไปแล้ว มันแก้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าสมมติอ่ะดีดีอย่างอาจารย์พูดเพราะทุกอย่างที่อาจารย์พูดมันก็เป็นตามนั้นถูกไหมอ่ะอาจารย์บอกว่าดีนะอ่ะเนี่ยถ้ามันดีในหนึ่งปีถ้ามันดีขึ้นตามที่อาจารย์ว่าสมมติห้าสิบเท่าแล้วคุณลองคำนวณดูดิ ว่ามันจะแค่ไหน เยอะแยะเลยเนี่ยไอ้ไอ้พวกที่หัวหัววิทยาศาสตร์มาแล้วนะเขา record ไปเลยนะ ทำนู่นทำนี่บันทึกไว้เลยแล้วเสร็จแล้วมาเปิดดู เปลี่ยนแปลงหมดทุกคนอ่ะ ก็ทำมูไว้เขาแหละ อืม
เอาหนึ่งสามเจ็ดเลยเหรอ
หนึ่งสามเจ็ดเลย เนี่ยภรรยาไม่ได้ไม่ได้ภรรยาไม่ได้รับผลแซกี มาอยู่เถอะ ไม่งั้นยิ่ง ไม่โอเคใหญ่อ่าถ้า ไม่เอาแล้วให้เขามานอนใน
ตอนนี้นอนอยู่นี่
เนี่ยก็
เตียงนอนภรรยานี่เตียงนอนที่บ้าน
อืมเอาเตียงออกเตียงไหม หรือว่าจะ
อาจารย์หรืออาจารย์จะเอาเตียงใหญ่ หรือว่าถ้ายังไงเขามาเขาจะ
หรือว่าให้เตียงไว้เผื่อเขาต้องเอาลูกมาให้ลูก
ใช่ไง
เตียงได้
เออ ไม่เขามีเขาตัวเขามีไซคีอยู่ไง
หรือ ค่ะ แต่ว่าภรรยากับลูก
ถ้าย้ายตำแหน่งอะ
เป็นแปดกับสอง นอนแปดก็น่าจะโอเค เพราะตอนนี้นอนหกอยู่
แปดหก
อืม แต่ว่าเตียงนั้นน่าจะเล็กไปสำหรับลูกด้วย
ไม่เอาไปอยู่โถงเลยมั้ย
หมายถึงตัวเขาเหรอคะ
ตัว ภรรยา
ภรรยา
ก็ เอ็น อี ค่ะอาจารย์
มันจะได้กว้างๆอืม
เนี่ย เอ็น อีมุมมุมนั้นน่ะ
อืม
ดีไปเลย
ใช่
ถ้าไม่มีอะไรเข้ามุมได้เข้ามุมเลยกินสองต่อเลยลูกจะได้ดีด้วย
ค่ะ
ได้ เอ เอส ดับเบิลยู ไป
อืม
ได้กำลังใช้ด้วย
อืม จีเนียสตั้งแต่เด็กๆเลย
มัน genius จริงครับ
นะ
มัน genius จริงครับ
อืม
ปั้นปั้นตั้งแต่ก่อนจะเกิดแล้วไปไป ไปกินยาไปอาบน้ำมาพาไปหมดนะครับ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์ก็ไปช่วยครับมันก็โอ้โหสุดๆอ่ะมันฉลาดมากครับ ฉลาดสุดๆอ่ะ
<laughs> ดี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 ก็ถ้ายังไม่สะดวกจะวางเตียงเราใช้แต่ฟูกขอปูผ้าแดงรองไว้ สมมติว่านะถ้าเกิดว่าภรรยานอนข้างนอก
เราจะเอาที่กว้างๆแล้วไม่ให้เด็กแบบ
เป็นฟูก
อืม
ก็ถ้าต้องการเป็นฟูก ก็ลองผ้าแดงใต้ฟูก
ได้
ได้ครับได้ครับ
แต่ว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่ ดีอ่ะ
ทั้งแม่และลูก
ทั้งแม่และลูกทั้งทั้งปัญหาทุกอย่างสุขภาพอะไรดีหมด
ปีปีหน้า
เพราะว่าเพราะว่าคือตัวภรรยาเราไม่มีอะไรคุ้มครองไงแล้วให้ไปอยู่ที่เก่ามันไม่โอเค
ปีหน้าจะได้ไม่หงุดหงิดมาก ถ้าเดี๋ยวชม
นะเอางั้นโอเค